Kumamon มาไทยแล้วค่ะ ใครรู้จักกันบ้างคะ Kumamon เป็นเด็กผู้ชาย ทำงานราชการ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของจังหวัดคุมาโมโตะที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ งานนี้มาพร้อมกับความอร่อยและความสนุกสนาน ให้น้องๆ หนูๆ ได้สนุกกัน กิจกรรมมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกมทายว่า Kumamon ตัวไหนคือตัวจริง ตอบถูกก็รับรางวัลไปเลย หรือแค่กดถูกใจเพจก็ได้ของน่ารักน่ารักกลับบ้านด้วย นอกจากนี้ยังมีโซนขายของสุด limited ของ Kumamon ที่ส่งตรงจากญี่ปุ่น มาให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันด้วย บอกเลยเลือกไม่ถูกเลยค่ะ อยากได้ทุกชิ้นเลย ใครที่ชอบถ่ายรูปก็มีbackdrop น่ารักน่ารักให้ถ่ายกันมากมาย มีหลายฉากหลายโซนเลยค่ะ ใครที่เป็นสายกินก็มีของกินจากเมืองคุมาโมโตะให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกัน แต่ละอย่างน่ารักสุดๆ แถมมีคนญี่ปุ่นมาทำขนมให้ดูกันด้วย และในวันนี้ฝ้ายก็ได้มาวันเปิดงานด้วยค่ะ เจอบุคคลสำคัญของญี่ปุ่นหลายคนเลย และเจอเหล่าอินฟูด้วย งานครบรอบ สิบห้า ปีของ Kumamon เพื่อนๆต้องมากันนะคะ งานจัดที่ ICONSIAM กิจกรรมต่างๆ จะจัดวันที่ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์ ชั้น สี่ โซน Siam Takashimaya และโซนอาหารจากญี่ปุ่น จะจัดที่ชั้น G โซนอาหารมีตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงห้า กุมภาพันธ์เลยค่ะ บอกเลยแต่ละอย่างส่งตรงมาจากเมืองคุมาโมโตะ ขนมทั้งอร่อยและน่ารัก รอเพื่อนๆมาชิมกันอยู่นะคะ มีผลไม้และขนมมาให้ดูกัน นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพื่อนๆอย่าลืมมากันนะคะ วันนี้ฝ้ายและน้องยูมิขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ